ครับสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้วันที่หนึ่ง มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อพี่น้องสวัสดีปีใหม่พี่น้องนะครับเด้อ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะครับพี่น้องเดินทางไปได้ก็ แคล้วคลาดปลอดภัยทุกๆเส้นทางนะครับเด้อทำมาค้าขายกิจการเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปเด้อพี่น้อง ทำการทำงานกับได้เงินเดือนได้หลายได้โอทีได้หลายเด้อพี่น้องนะครับเด้อ มีแต่ความสุขความเจริญนะพี่น้องมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับ มีแต่คนดีๆเข้ามาในชีวิตครับพี่น้อง ก็สุขได้หลายได้พี่น้องนะครับเด้อ มื้อนี้ก็ถือโอกาสมาไหว้ร้านมาไหว้รถครับพี่น้องมาไหว้ เจ้าที่เจ้าทางครับ มื้อนี้ก็สิมีไก่ ไก่หนึ่งตัวพี่น้องครับกล้วยหวีหนึ่งครับ แล้วก็ซอยไอ้ใบใบเจมิวสองขวดครับน้ำเปล่าสองขวด แล้วก็เป็น พวงมาลัยครับธูปแล้วก็ธูปสิบหกดอก แล้วก็เหรียญบาท เก้าเหรียญครับพี่น้อง ครับครับ นี่ก็อยู่หน้าร้านที่นอนแพรวพราวเลยครับพี่น้อง เป็นสิไหวของผมยังอยู่ทุกๆปีนะครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ขึ้นปีที่สี่แล้วนะครับเด้อร้านที่นอนแพรวพราวครับ สามปีที่ผ่านมาก็ตั้งแต่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ นี่มาเขาเริ่มเข้าปีที่สี่แล้วล่ะ ครับก็ยังล้มลุกคลุกคลานคือเก่าพี่น้องก็สู้ๆกันไปพี่น้องครับเนาะ ตามภาวะเศรษฐกิจครับสู้ๆกันไป แล้วซึ่งมือก็ตกเป็นวันของเฮาครับพี่น้อง เดี๋ยวจะส่องจักหน่อยเด้อพี่น้องนะครับเพราะว่าอันมื้อนี้ ส่วนที่แล้วทางจากทางบ้านมาแล้วมาครับมาฮอดบ้านก็มาฮอดร้านก็สองโมงกว่าก็เฮ็ดแล้วก็ สามโมงพอดีครับพี่น้อง นี่ครับแดดกำลังส่องมาพอดี นี่แดดเปรี้ยงๆเลยพี่น้อง นะครับ นี่ก็ธูปสิบหกดอกครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ก็ลมเย็นดีธูปก็สิไหม้ไหม้ดีอยู่อันนี้ก็จะเป็นของเซ่นไหว้ต่างๆครับ ผมก็จะเอาอัน องค์สมเด็จ พระพุทธชินราชครับ มา เอาเพิ่นมาไหว้นะครับพี่น้องเอาเพิ่นมาเป็นประธานครับแล้วก็มีพระศิวลีครับมีไอ้ไข่ แล้วก็มี หลวงพ่อต่างๆครับพี่น้อง ก็มีคาถาชินบัญชรครับ คาถาชินบัญชร ผมก็ฟังเลยครับพี่น้องฟังสมบัติบ่ค่อยได้สวดปานใดครับแต่ฟังครับพี่น้องฟัง นะครับ อันเป็นอัน องค์ใดที่เฮาอั่นเคารพนับถือศรัทธาก็เอามาอั่นเป็นประธานนะพี่น้องเอามามากราบมาไหว้ครับ อันนี้ก็ของที่อยู่ในร้านนะครับที่อยู่ในร้านทุกอย่างแหละ วันนี้ก็เอาเพิ่นขึ้นเครื่องรถ เอามาไหว้ ให้เพิ่นมากินของเซ่นไหว้ครับพี่น้อง เอาพี่น้องมาเอาบุญนำกันนะครับเด้อ ครับพี่น้องก็สิประมาณนี้นะครับผมถอยหลังจักหน่อยก่อนเอ่อปกติก็จะไอ้พวกไอ้น้ำแดงครับพี่น้องให้น้ำแดง ก็อีอิชิตันนะครับแต่ว่าปีนี้ก็สิให้ไวตามิลเพิ่นดีกว่าครับพี่น้องเปลี่ยนเป็นแนวเส้นไหวเพิ่นใหม่ครับ การ จอดขายสิได้ปังๆครับพี่น้อง ยอดขายสิได้ปังๆ จะได้มีเงินมีคำมาสร้างเนื้อสร้างตัวครับมีเงินมีคำมาเลี้ยงครอบครัวมาเลี้ยงลูกครับมาส่งลูกเรียน สู้ต่อไปเลยพี่น้องครับสู้ต่อไปสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันไปคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อครับเด้อ นี่ครับมันนี่ก็สิไหวสวยจักหน่อยล่ะมื้อนี้ ผมสิแล้วจากทางบ้านมาครับ ตื่นเช้ามาก็ฟ้าวเฮ็ดแนวอยากแนวกินให้เด็กน้อยครับเดี๋ยวฟ้าวออกมา เสียงสิดังจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อครับเด้อเสียงสิดังจักหน่อยอยู่ติดถนนนี่แหละครับ ทางก็อยู่ติดถนน อ่าแดด ครับสำหรับพี่น้องที่ว่าสิเดินการทางกลับอั่นไปทำงานมื้อนี้ก็ขอให้เดินทาง ปลอดภัยเด้อครับพี่น้องนะครับเด้อทุกผู้ทุกคนนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยทุกๆเส้นทางนะพี่น้องมื้อนี้ก็เริ่มงานต่อครับ แต่ผมก็บ่ได้ปิดดอกพี่น้องผมก็เริ่มงานตั้งแต่มื้อนี้เลยครับร้านที่นอนก็ได้ บ่ได้ปิดดอกครับเพื่อลูกค้ามานะพี่น้องเนาะ เพื่อลูกค้ามาครับ ถ้ามีพี่น้องอยากได้ที่นอนใหม่ๆอยากได้เตียงอยากได้ หมอนหนุนหมอนข้างอยากได้ชุดผ้าปูครับ มาซื้อเอามาเรียกเอาอยากได้อันไหนก็มาซื้อเอามาเรียกเอาครับ ที่แรกว่าสิเอาหัวหมูมาหัวหนึ่งพี่น้องงบประมาณบ่พอครับ เอาไว้เอาไว้ต้นเดือนหน้าแล้วกันครับหัวหมูก็ได้ แล้วงบประมาณก่อนงบประมาณผมบ่พอ ส่ำนี้ก็เบิด เจ้าสิเบิดกระเป๋าแล้วพี่น้อง <laughs> ปลายเดือนรายจ่ายก็หลายครับ ก็ขอให้อันยอดขายร้านที่นอนแพรวพราวครับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปครับตั้งแต่เดือนนี้ปีนี้เป็นต้นไปครับ ค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับเด้อมีลูกค้ามาสนับสนุนมาอุดหนุนหลายๆครับ เฮงๆปังๆครับเงินไหลกองทองไหลมาครับลูกค้ามาจากทางไหนกำลังไหลมานะครับเด้อ ครับเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปครับ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตผมนำชีวิตพ่อชีวิตแม่ชีวิต ลูกสาวครับทั้งสองคนชีวิตน้องสาวทั้งสองคนชีวิตหลานๆครับ ขอให้ทุกขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทุกๆคนนะพี่น้องครับ เพื่อเป็นการอวยพรของคนปีใหม่ ให้พี่น้องนำครับ มีความสุขความเจริญนะพี่น้องนะครับเด้อ ครับ ผู้ใดยังบ่ได้ผ่านช่อง YouTube ก็ให้ผ่านจักเที่ยนะครับ สู้ไปนำกันเคียงบ่าเคียงไหล่ไปนำกันนะพี่น้อง เฮงๆปังๆครับร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปครับยอดขายก็ดีๆ นะครับเบิ่ง จักหน่อยก่อนครับ โอ้แดด เลยพี่น้อง ฉลามขาวก็เดินทางไปทางใดก็ปลอดภัยโดยสวัสดิภาพเด้อฉลามขาวเด้อ พาครอบครัวเดินทางปลอดภัย อย่าไปเฉี่ยวไปชนอย่าไปเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้น ฉลามขาวปีนี้ขอได้ส่งที่นอนหลายๆขอได้ส่งเตียงหลายๆเด้อ ขอได้ส่งเฟอร์นิเจอร์หลายๆ เอาว่าทำงานสู่ไปนำกันครับผมก็ฉลามขาวเลยเลยพี่น้อง เคียงบ่าเคียงไหล่ไปนำกันครับ ฉลามขาวมาอยู่ผมนี่ก็สิ ทันว่าไอ้ สิบเจ็ดมีนาคมครบสามปีครับ ฉลามขาว สู่เคียงบ่าเคียงไหล่ไปนำกัน เสียดายว่าหันเลยพี่น้องเอ้ยเลขท้ายสามตัวหกสี่แปดเต็มๆพี่น้องผมก็บ่ได้ซื้อเนาะเต็มๆนะครับ โอ้ยจะเงิดไหลเนาะ เวลาเฮาซื้อก็บ่ออกพี่น้องหกสี่แปด เวลาเฮา เวลาซื้อนำมาสั่นบ่ออกว่าถ้าบ่ซื้อเอาร้อยออกเสยพี่น้องหกสี่แปดเต็มๆครับ เต็มๆเลย แต่ว่ามาเข้าฝันกันจักหน่อยนะอันว่ามาสะกิดใจกันจักหน่อยเนาะ <laughs> ฉลามขาวก็ได้ เวลาบ่ซื้อแล้วลอยดีลอยออกดีคักคนก็ได้ ผมพาพี่น้องไปเบิ่งจักเที่ยครับ โอ้ยฮ้อน มีแดดส่องหน้าพี่น้องเอ้ยแสบตาบ่ได้ครับ เนี่ย นี่ครับนี่ก็ไก่ ไก่ก็ส่งสิไหม้ไปจักหน่อยเด้อพี่น้องเนาะถ้าตัวใหม่ๆก็ลอกออกแล้วครับเวลาเฮาสิ กินก็ได้ นะครับ ไปไปเบิ่งร้านไปเบิ่งร้านจักหน่อย แต่ว่าร้านก็ยังบ่ได้เอาหยังมาเสริมดอกพี่น้อง สรุปเมื่อวานก็นั่งเฝ้าเบิดมื้อก็บ่มีลูกค้าเข้ามาร้านจักคนครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยอดขายปีที่แล้วจะมาเงียบคักเงียบแน่ ยอดขายปีนี้ยังเงียบกว่าปีที่แล้วเด้อเงียบบ่ไหวเด้อครับบ่ไหวอีหลี ปีนี้ก็ต้อง ก็ต้องสู้แล้วพี่น้องเนาะเพราะว่าปีที่แล้วของผมมันปีชงเต็มๆปีละกาเต็มๆครับชงเต็มๆเฮ็ดอิหยังก็บ่ได้หยังจักอย่างพี่น้องปีที่แล้ว ทำมาหากินทิ้งปีไปซื่อๆครับบ่ได้หยังเลยบ่ได้เก็บบ่ได้กำหยังจักหน่อยเลย แต่ก็ได้มือถือมาเครื่องใหม่เครื่องนึงแล้วดอกพี่น้อง <laughs> ทั้งปี แต่ว่าเงินที่หามาก็เอามาเลี้ยงครอบครัวนี่แหละครับบ่ได้เอาไปทางใดดอกมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนี่แหละครับพี่น้องส่งลูกเรียนครับให้ลูกกินลูกใช้แต่ละมื้อนี่แหละ ครับเลี้ยงหมาน้อยโกโก้ครับอันนี้หมาน้อยแตงโมหมาน้อยแตงโมก็จากเข้าไปแล้วเดี๋ยวโกโก้มื้อเช้าก็ทอดไก่กินเรียบร้อยแล้วโกโก้ก็ได้ หิว ตื่นขึ้นมาหิวอย่างเดียว มื้อนี้บ่ได้มาครับมื้อนี้เพราะว่าพี่ๆยังบ่ได้เปิดโรงเรียนครับมื้ออื่นพุ่นล่ะสิได้มานำกันโกโก้ เดี๋ยวพี่น้องด้าน ก็สิทยอย เสริมของลงเรื่อยๆครับเพราะว่ามันก็ต้องใช้ทุนหลายเด้อพี่น้องเพราะว่าที่นอนผืนหนึ่งก็หลายตังค์ครับ โดยเฉพาะตัวนี้ หกฟุตสิบสองนิ้วเนี่ยพี่น้องโอ้ยต้นทุนนี่ เหงื่อแตกเลย ผืนหนึ่งก็โอ้โห ทุนมันหลายครับเพราะว่าธุรกิจแบบนี้มันต้องใช้ทุนหลายพี่น้อง อ่าต่อชิ้นต่อผืนก็ถือว่าเติบเติบนึงอยู่ครับ เงินแสนหนึ่งเอามาลงนี่ยังบ่เอามาเต็มห้องนี่บ่พอบ่เต็มนะพี่น้องเงินแสนหนึ่งนี่เคยเอามาลงแล้วครับบ่เต็ม แต่ถ้าสมมุติว่าเราเอาที่นอนเกรด เอ มาหลายก็ได้บ่จักกี่ผืนนะครับเงินแสนหนึ่ง ก็สู้ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยสู้ไปครับสู้ทำมาหากินไป สู้ชีวิตไป ปีนี้ก็สิดีกว่าปีหน้าอยู่นะมั้งปีที่แล้วอยู่นะมั้งปีที่แล้วก็ปีชงนะพี่น้องเนาะ ปีที่แล้วก็รอด รอดมาได้จังไสพี่น้องเอ้ยปีที่แล้วครับผม รอดแบบปีที่แล้วมาแบบสมบุกสมบันเลยพี่น้องแบบ รอดแบบรอดมาได้จังไสครับโอ้โหอันที่ว่ารอดมาได้จังไสเพราะว่ารอดรายรายรายจ่ายครับพี่น้อง รายได้กับรายจ่ายเนี่ยบ่ balance กันเลยครับรายจ่ายเนี่ยมหาศาลรายได้น้อยนิดนิดเดียว สุดยอดเลย ค้าขายแต่ละเดือนก็ยากยากครับเดือนที่แล้วปีที่แล้วยากคักยากแน่โซจิ แต่ที่นอนแต่ละผืนที่เราได้ขายของแต่ละอย่างครับ เดี๋ยวแถมกับเกิดอุบัติเหตุอีกสามรอบปีที่แล้วก็ได้ รถชนสามรอบครับ เอาสู้ต่อไปพี่น้องมันคงบ่อน แย่บ่เลวร้ายไปทุกปีแหละครับมันก็ต้องมีปีเดียวเป็นของเราสักปีแหละพี่น้องเนาะ สิมีการทำมาค้าขายดีๆจักปีครับสิได้เก็บได้กำจักปีดอก มันสิมาอั่นทำมาค้าขายเงียบเหงาทุกปีทุกตลอดมันก็บ่มันก็บ่แม่นนะพี่น้องเนาะครับ มันก็ต้องเป็นเป็นวันของเราสักมื้อละสักปีละ ขอให้ได้มื้อนี้เป็นต้นไปเด้อครับเด้อขอให้ลูกค้ามา สนับสนุนอุดหนุนร้านที่นอนแพรวพราวหลายๆเลยครับ เอายอดขายปังๆเฮงๆปังๆ พี่น้องทำงานทำงานทำธุรกิจอะไรก็ เฮงๆรวยๆครับได้เงินเดือนหลายๆได้โบนัสหลายๆครับทำมาค้าขายได้ดี มีลูกค้ามาสนับสนุนอุดหนุนหลายๆเด้อพี่น้องเด้อครับเด้อ ร่ำรวยเฮงๆยิ่งขึ้นไปพี่น้อง ครับ ปีที่แล้วเนี่ยผมวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่เดี๋ยวผมติดธุระอะไรพี่น้องบ่ได้ฮอดไหว้รถครับวันที่หนึ่งแต่ปีนี้ก็ได้ไหว้รถไหว้ร้านตั้งแต่วันที่หนึ่งก็ยอดขายก็น่าสิดีอยู่ครับ เพราะปีที่แล้วนี่ปีหกหกหกนี่ตั้งแต่วันที่หนึ่งนี่ผม ติดขัดตลอดเลยพี่น้องสิไหว้รถจังไสก็บ่ได้ไหว้มาไหว้แล้ว จนวันที่ห้านะครับ ก็เลยรู้สึกว่าการค้าการขายมัน จะเป็นน้ำห้องไหวรถสาหรือเปล่าน้อยเนาะ เงียบเพิ่งเหงาเจ้ อาจจะมีส่วนพี่น้องเนาะอาจจะมีส่วนแน่มีส่วนแน่บ่มีส่วนแน่ครับ อ่ะต่อไปบอกมาหิวข้าวแล้วพี่น้องหิวข้าวแล้วได้ว่ากินข้าวแล้วครับ มื้อนี้ก็เห็นพี่น้องเริ่มกลับกันหลายแล้วครับพี่น้องมันเริ่ม ทยอยกลับกรุงเทพกลับชลบุรีกันหลายแล้วครับกลับระยองกลับไปทำการทำงานกันหลายแล้วครับ รถเริ่มออกกระเซ้าหลายแล้ว สังเกตข้างหน้าร้านครับพี่น้อง ไอ้คนที่ว่าจะกลับไปทำการทำงานเนี่ยข้างหลังสิมีพวกกระสอบข้าวกระสอบนั่นนั่นนี่นี่ครับ ก็ว่าเอาของเอาข้าวเอาแนวอยากแนวกินจากบ้านไปกินอยู่ห้องอยู่หอนะครับ พ่อแม่ก็สิเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วล่ะ ผ่านไปนี่ประมาณยี่สิบสามสิบคันเลยพี่น้องผมยืนเบิ่งอยู่นี่ ครับ ก็ค่อยๆไปค่อยๆมานะครับพี่น้องนะครับเด้อบ่ต้องฟ้าวบ่ต้องฟังนะครับ เมาบ่ต้องขับเด้อพี่น้องเมื่อยก็ต้องพักนะครับ การขับรถนี่ประมาทแม้แต่เสี้ยววินาทีนี่บ่ได้อีหลีเด้อครับประมาทแม้แต่เสี้ยววินาทีบ่ได้อีหลี ย้ำนะพี่น้องนะครับเด้อการขับรถขับลาเนี่ยครับ ถ้าบ่ไหวพัก จอดพักเลย มันเป็นอิหยังมามันบ่คุ้มดอกครับบ่คุ้ม เฮาสิบ่ซนเขาเขาก็ซนเราล่ะพี่น้องขับรถก็ บ่ไหวบ่ไหวบ่ต้องฝืนครับพักผ่อนพักผ่อนจักครึ่งชั่วโมงก็ได้ไปต่อ หลายหลายชั่วโมงล่ะพี่น้อง ก็จักห้าสิบห้านาทีสิบนาทีให้ร่างกายได้ฟื้นครับได้พักได้ฟื้น คราวเดียวครับ ขับรถต่อไปอีกหลายกิโลเลยพี่น้อง รู้สึกง่วงรู้สึกเมื่อยอีกก็พักอีกครับ พักไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็ถึงเองบ่ต้องฟ้าวบ่ต้องขับรถสาวเดียวบ่ไหวแล้วครับ เมื่อกี้ผมยังขับรถผมยังเป็นคนที่บ่ค่อยพักรถปานใด เหยียบเอาเหยียบเอา ผมก็สิอืม พอดีร้านข้างๆเพิ่นก็ไหว้ร้านไหว้รถเพิ่นก็บีบแตรพี่น้องเดี๋ยวผมสิบีบแตรเลยครับเดี๋ยวผมยังบ่ได้บีบแตรรถอยู่ เดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อน ถ่ายพี่น้องเบิ่งจักนี่นะครับ พี่น้องให้เบิ่งชมที่นอนอีกหน่อย สวย โอ้ยมื้อนี้ผู้ใดสิมาซื้อที่นอนผมเนาะผู้ใดสิโชคดีเนาะนี่ ผู้ใดสิเป็นคนแรกของ มื้อนี้ของปีนี้นะครับเนาะของเดือนนี้เนาะ ลูกค้าคนแรกสิเป็นผู้จั่งไสเนาะลูกค้าคนแรกของผมนี่เนาะ สิมีของแถมให้ลูกค้าเด้อพี่น้องเด้อครับ มีของแถมให้ลูกค้าอยู่ อ่ะผู้ใดเข้ามาคนแรกคนนั้นเลยได้ของแถม สิมีโปรโมชั่นให้เพิ่นอยู่ โปรโมชั่นโปรโมชั่น อาจจะเป็นแถมหมอนหนุนหมอนข้างนี่พี่น้องอาจจะแถมชุดนี้ก็ได้ครับนี่ว่าจะแถมชุดนี้แหละมาโหลดเด้อลูกค้าเด้อผู้ใดอยากได้ของแถมมาซื้อเอาเด้อครับ แถมไปเลยสี่ใบนี่หมอนหนุนสี่ไอ้หมอนหนุนสองหมอนข้างสองครับ ได้ผู้ใดอยากได้มาซื้อเอาเด้อพี่น้องเด้อลูกค้าคนแรกครับในโปรโมชั่นของแถมเพื่อสิมาบ่ตื่นเต้นนะพี่น้องเนาะ ปีใหม่เขาเปิดร้านใหม่ครับเปิด ก็รุ่นเราพี่น้องว่าผู้ใดสิมาซื้อคนแรกครับรุ่นรุ่นเลยแหละ ขายของซื้อมือนี่รุ่นนี้ดีเด้อพี่น้อง รุ่นว่าสิมีลูกค้ามาซื้อของบ่ อ่ะ ผู้ใดอยากได้ของแถมเอาเด้อพี่น้องเด้อครับคนแรก ขอเป็นเงินสดเด้อพี่น้อง <laughs> ขอเป็นเงินสดว่าซั่นพี่น้องโอ้ย วันว่าสิกำหนดได้นะพี่น้องเนาะ เอาโน่งงมไปพี่น้อง นี่อันนี้เพิ่นบีบเพิ่นบีบรถไอ้รถ หกล้อครับเสียงดังๆหันบีบกระบะ นะ สู้ไปทำมาหากินเลยพี่น้องเออครับเด้อพี่น้องเด้อสู้ไปนำกันนะครับสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ไปนำกันครับ บ่สู้ก็บ่ไหวพี่น้องเอ้ยรายจ่ายแต่ละมื้อหลายอีหลีครับ ตื่นเช้ามาเนี่ยแกตื่นเช้ามาจนฮอดบัดนี้บ่ายสามโมงกว่าผมบ่ไปเกือบพันแล้วเดะ ซื้อนั่นซื้อนี่เข้าบ้านเนี่ยซื้อนั่นซื้อนี่เข้าร้านครับมาไหว้รถไหว้ร้านเนี่ยเบิดเกือบพันแล้วพี่น้อง เงินพันหนึ่งแป๊บเดียวครับใส่ของเกือบเบิดใส่เงินเกือบเบิดแล้ว หวังว่าปีนี้คงจะบ่ฝืดเคืองกับปีที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะปีที่แล้วเนี่ยฝืดเคืองอีหลีครับ ผมถามทั่วเพื่อนๆทำธุรกิจทำการทำงานมาหลายหม่องหลายหลายอย่างครับ ค้าขายมันหลายอย่างหลายแนวก็บอกว่าโอ้เงียบอีหลีเงียบ คงสิเงียบทุกพื้นที่แหละพี่น้อง อยู่อุบลก็เงียบอยู่กำแพงเพชรอยู่เชียงใหม่อยู่ไสก็เงียบอยู่กรุงเทพก็เงียบครับ ว่าเป็นช่วงประคองตัวซื่อๆเงียบคักอีหลี เอาเงียบบ่เงียบก็ต้องสู้ไปแล้วพี่น้องครับได้มาสายนี้แล้วเนาะ บ่ได้มีเงินเดือนกินนำเพิ่นครับบ่ได้เรียนจบสูงไปนำเพิ่นก็สู้ไปแบบนี้แหละพี่น้อง ตามแบบฉบับของเรานี่แหละครับ สู้ไปเฮ็ดไปเก็บกำไปในสักมื้อต้องเป็นวันของเราครับพี่น้อง อนาคตก็อยากมีที่จักสองไร่นะพี่น้องเนาะซื้อที่ ถมที่ดีๆแล้วก็สร้างเฮ็ดเป็นร้านที่นอนแพรวพราวครับร้านเป็นอยากมีที่มีร้านเป็นของเจ้าของเองพี่น้องเราบ่ต้องมาเช่าเพิ่นครับ อาจจะเฮ็ดบ้านหลังเล็กๆอยู่ข้างหลังร้านที่นอนก็ได้พี่น้องครับ เฮ็ดไปเป็นความฝันนะพี่น้องเนาะครับเอาละยามใดมันสิเป็นจริงวะสู้ต่อไป สักมื้อต้องวันของเราล่ะ สู้ไป แบบนี้สักมื้อต้องเป็นวันของเรา ตราบใดที่บ่เลิกสู้อะพี่น้องสักมื้อต้องเป็นวันของเราครับ สักมื้อชีวิตต้องประสบความสำเร็จ ก็โชคดีปีใหม่เด้อพี่น้องครับเฮงๆรวยๆเด้อพี่น้องนะครับเด้อไปเดี๋ยวสิจบคลิปแล้วล่ะพี่น้องครับ ครับขอให้พี่น้องร่างกายสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงครับมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาชีวิตมีแต่คนดีๆเข้ามาชีวิตครับ เฮ็ดอิหยังก็ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะพี่น้องครับเด้อโชคดีมีความสุขหลายๆนะครับ โชคดีตลอดปีตลอดไปครับเฮงๆรวยๆปังๆ ธูปอ่าพอดีพี่น้องเว้าจนธูปเบิดแล้วครับ ธูปเบิดแล้ว ธูปไหม้เบิดแล้ว ครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ปังๆเฮงๆปังๆนะพี่น้องเด้อ